สวัสดีครับท่านผู้ชม Walk for Peace ในสหรัฐอเมริกา เริ่มเดินทางตั้งแต่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากเท็กซัสมุ่งสู่วอชิงตันดีซีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ แปดสิบห้า ระยะทางทั้งสิ้น สามพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรนะครับ การเดินธุดงค์ของคณะภิกษุนี้ ไปที่เมืองใดก็ได้รับการต้อนรับอย่างคับคั่งจากพี่น้องประชาชนชาวอเมริกา พวกเขาต้องการสันติภาพมากกว่าต้องการความขัดแย้งครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศการเดิน วันนี้วันที่ แปดสิบห้า ก็เดินทางนอร์ทแคโรไลนาเข้าสู่เวอร์จิเนีย เรื่องราวหลากหลายที่เกิดขึ้นคณะภิกษุสงฆ์นี้ก็เป็นภิกษุนานาชาติ นำโดยภิกษุ ชาวอเมริกันเชื้อสายเวียดนามนะครับ ซึ่งเป็นรองเจ้าอาวาสสำนัก ปฏิบัติธรรมวิปัสสนาภาวนาห่วงดาวนะครับ ก็มีภิกษุไทย จำนวนสามรูป ภิกษุชาวลาว ภิกษุชาวเมียนมา ภิกษุชาวกัมพูชา เดินร่วมกันอย่างสันติภาพไม่เกิดความขัดแย้งนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้น ระหว่างการธุดงค์เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภิกษุชาวลาวนะครับ ในขณะที่เดินนั้นก็ได้เกิดอุบัติเหตุ จนท่านสูญเสียขาข้างซ้ายไปนะครับ ท่านก็บอกไม่เสียใจไม่เสียดาย หากพี่น้องประชาชนจะหันมาเห็นความสันติภาพ เช่นเช่นเดียวกัน สุนัขอาโลกาก็เป็นสุนัข ธรรมทูตที่โด่งดังไปทั่วโลก ผู้คนต่างให้ความรักให้ความสนใจ สุนัขก็เข้ารับการผ่าตัด โดยทีมงานแพทย์ที่ผ่าตัดนั้นก็บอกว่า ไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว เพื่อช่วยเหลือเจ้าอาโลกาให้สามารถที่จะเดินธุดงค์กับภิกษุกลุ่มนี้ ได้อย่างปลอดภัยนะครับ ขณะนี้อาโลกาก็กลับมาแข็งแรง ผู้คนทั้งรักและหลงไหลได้แต่งเพลงให้กับอาโลกาหลายภาษา ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาอินเดีย ภาษาลาว ภาษาเวียดนาม และก็หลากหลายภาษา สื่อมวลชนหลายแขนง ทั้งยูทูบเบอร์ ทั้งรายงานข่าว ข่าวทางช่องยูทูบเบอร์ของไทยเองก็เริ่มจะหันมาให้ความสนใจนะครับ ลองเข้าไปดูนี่ก็รายงานกันมากมายเหมือนกัน ทั้งยูทูบเบอร์และก็ทั้งทีวี รายงานข่าวการธุดงค์ของภิกษุกลุ่มนี้นะครับ ที่สำคัญก็เพราะว่าเป็นพระพุทธศาสนา มีภิกษุไทย อยู่ใน คณะของพระธุดงค์ครั้งนี้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ประชาชนที่รอรับตามเมืองต่างๆก็มีแต่จะเพิ่มขึ้น ไม่มีจำนวนลดลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามเส้นทาง หรือตามสถานที่หยุดพักให้การต้อนรับ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ คณะญาติธรรมของเราก็คือคุณแรมโสรัตน์กิบเบอร์สัน คุณทอมกิบเบอร์สัน พร้อมครอบครัว คุณน้ำคุณนุกน้องนโม และครอบครัวชาวไทยที่ไป ทำมาค้าขายที่อเมริกันที่รู้จักกันเนี่ย ก็ไป รอกราบขอพรกับคณะของภิกษุกลุ่มนี้ด้วย นี่เป็นภาพที่เราประทับใจจริงๆนะครับ คุณแรมก็บอกว่าเกิดมาก็เพิ่งจะเคย เห็นปรากฏการณ์ครั้งนี้ คลิปนี้เราได้นำเสนอไปแล้วนะครับ แต่ด้วยความประทับใจอดไม่ได้ ก็เอามาให้ฟังเสียงกันอีกครั้งหนึ่ง เสียงการสนทนา นี่เป็นกระแสระดับโลก แต่เราก็เป็นส่วนหนึ่งของการธุดงค์ Walk for Peace ในครั้งนี้เช่นกัน โดยเฉพาะคุณแรม ก็ยินดีให้การ ติดตามภารกิจของคณะภิกษุกลุ่มนี้ ประหนึ่งว่าสวรรค์เปิด สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จมาเยือนพื้นพิภพสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นบนโลกนี้นะครับ เราดูจากรายงานข่าวเหมือนจะเป็นเหตุการณ์ไกลตัว บุคคลที่เราไม่รู้จัก แต่ครั้งนี้ปรากฏว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่เรารู้จักกลุ่มของลูกศิษย์หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ที่ติดตามภารกิจของหลวงตาบุญชื่น มาโดยตลอดนะครับ พระภิกษุกลุ่มนั้นที่เป็นคนไทยก็ได้ทักคุณแรมว่าคุณแรมนี่อายุถึงหกสิบหรือยังนะครับ แต่ปรากฏว่าคุณแรมอายุมากกว่านั้นหลายเท่านะครับ แต่สุขภาพก็ยังแข็งแรง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สร้างความประทับใจ ก็ลองไปดูกันอีกครั้งนะครับ ใครที่เคยดูแล้วก็ดูใหม่ก็ได้นะครับ คลิปนี้ไม่มีเสียงดนตรีมารบกวน ฟังเสียงสดๆกันส่วนตัวกันเลยทีเดียว เชิญรับชมไปพร้อมกันครับ
โอกาสที่เรามีแล้วเราควร ไขว่คว้าเอานะ แต่เราอยู่บ้านหรือว่า อายุคือจั่งเราเห็นหลวงตาบุญสุ่มแล้วเห็นเราไปนะเราก็เอาอุปถากเอาเป็นบุญเฮา โอกาสงานเฮามันมีอยู่ตลอดเวลา ตลอดในชีวิตเฮาแต่ว่าโอกาสของการค้นคว้าหรือว่า ค้นคว้าในบุญนี่ยาก ก็คนที่จะถ้าบ่มีบุญเก่าแต่บ่มีบ่มาจังซี่ เพราะเขาจะเฮ็ดแต่งานอย่างเดียวคือสิห่วงงาน โอกาสนี้มันเป็นโอกาส แรกหรือโอกาสครั้งที่สองก็บ่รู้
Namo say hello to คุณคนเรือตัวสี่สิบวัน
มาวัดประสาทบุญวัด หลังวังสุโขทัยหลังวัง จากที่ก็บอกว่าพระธุดงค์มีรูปเดียวในวัด ขึ้น นี่เกิดที่นี่แล้วเกิดที่ เกิดที่นี่เกิดที่ไทย ดีจัง
สาธุครับ
เกิดที่โนนสูงจังหวัดนครราชสีมา
โอ้อยู่โนนสูงเหรอ เดินผ่านบ่อย
ตอนนี้อยู่ในเมืองนอกประมาณห้าสิบปีแล้วค่ะ
ๆ ตั้งแต่เด็กเลยนะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ หกสิบกว่า
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบกว่า
เจ็ดสิบแปดแล้ว
สาธุแข็งแรงมากมาก โชคดี
สาธุสาธุ
อาตมาก็นำหาอยู่ว่าคนไทยบ่ค่อยเห็นคนไทยเลย
พอได้ยินแต่ว่าสวัสดีค่ะโยมไทยบ่ แม่นแล้วก็เลยเอาไฟผูกแขนให้ซะเลย ก็เลยเอาไฟผูกแขนให้พอกันให้แล้วก็เจ้าเล่นน้ำหั่นน่ะ
ของเราเพิ่น หลายขนาดครับของเวียดนาม โมทนาบุญน้ำโยมแม่นะ บุญหลายเนาะ
โยมได้อยู่โคราชมาอยู่นี่นานแล้วเหรอ
มาอยู่ในเมืองนอกเอ่อ ห้าสิบกว่าปี
โอ้ห้าสิบกว่าปีแล้ว
ตั้งแต่
ตั้งแต่
เป็นคน
ไม่ได้กลับไปที่เมืองไทย
เป็นคนอเมริกาแล้ว
คนอเมริกาแล้ว
อาตมามาครั้งแรกในแปดรูปนี่ ครั้งแรกในชีวิตมาอเมริกา ภาษากับบ่ได้
เดินเร็วตามเดินตามไม่ทันเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานเดินตามเหรอ
เพราะว่าเดินตามเดินแป๊บหนึ่งก็หอบแล้วค่ะ
โอ้โดน ครับครับเจริญพร
เอาคุณนั่งถ่ายวิดีโอด้วย สั้นๆเอาสั้นๆ
เป็นนั่งฟ้านั่งสวรรค์เนาะ
Loka. Loka. Say hello to Thailand. ไปแล้ว ได้เห็นอย่างนี้ ที่เมืองนอกเรา
เวลาโยมถามทุกคันเขาเขาถามเขาก็ส่งส่ง ก็เลยแบบแม้กระทั่งกลางคืนฝนตกโยมก็มารอ
สนับสนุนตลอดเส้นทาง
ก็ไม่เคยเห็น
เคย ติดตามพระอาจารย์จรัญ
เขาไม่เคยเห็น
แล้วก็หลวงตาหลวงตาบุญชื่นที่แยกออกมาจากพระอาจารย์จรัญ
ดีใจ
ตอนนี้ท่านเดิน
ไม่รู้ดีใจอะไรเขาบอกขอบคุณ
ที่เมืองไทย
โยม
ที่เดินให้ฉันนะ
You don't know yet. Thai language.
Sorry. อ่า
เหมือนเราบางทีเราความรู้สึก
Thank you.
เดี๋ยวอยู่ที่ ฟอร์ตเวิร์ธอยู่เท็กซัส
เขาร้องไห้วันนี้แหละเขาไม่รู้เรื่องว่าคุณเป็นบุญเป็นบุญไม่รู้หรอกแต่ว่าเป็นบุญเป็นบุญเขาเหมือนเราเป็น เราเด็กปีติเราจะร้องไห้ก่อน เองหัวหน้าที่ท่านเยอะ
Hello, hello กันคุณเรน Hello ขอบคุณมาก น้ำเดินที่แล้วกันพระธุดงค์ดูอะไรนะ
ไม่หลวงตานี่หกสิบหก หลวงตาท่านหกสิบหกเอง แต่ท่านเดินแข็งมากแข็งมาก
เดินเร็วเมื่อวานเดิน เมื่อวานเดินตามสามนาทีก็หอบแล้วหนู
อัน อันนี้ยังไม่เร็วนะยังช้าอยู่นะยังช้านะขนาดนั้น ก็ตำรวจตำรวจในสถานที่ผมอยู่ก็บอกกูยอมเลย เดินถ้าเดินขนาดนี้บอก <coughs> ตำรวจเดินตามไม่ทันเลยขนาดตำรวจก็แข็งแกร่งแล้วนะ